วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บายครูอุค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องการจัดการความขัดแย้งกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนบอกความหมายของความขัดแย้งได้ สอง นักเรียนวิเคราะห์และหาแนวทางเพื่อกำจัดความขัดแย้งได้ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ตอนการจัดการความขัดแย้งทางสังคมในประเทศไทย ความขัดแย้งถือเป็นประเด็นที่มีความสำคัญยิ่งในปัจจุบัน สามารถเกิดขึ้นได้กับกลุ่มบุคคลในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระดับโลก ความขัดแย้งภายในประเทศ หรือแม้กระทั่งจุดเล็กๆในสังคม ซึ่งหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธีแล้ว ผลที่ตามมาอาจนำไปสู่ความรุนแรงได้ ดังนั้นการทำความเข้าใจสภาพของความขัดแย้ง อาจช่วยให้เรายุติความขัดแย้งนั้นได้ ประเด็นความขัดแย้งทางสังคมและสิ่งแวดล้อม ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีความสำคัญ และควรศึกษาหาวิธีแก้ไข เพื่อประโยชน์ของคนในสังคมและประเทศชาติ วิธีการแก้ไขความขัดแย้งอาจจำแนกได้สามแนวทางใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง วิธีชนะแพ้ win lose method คือมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้สิ่งที่ต้องการเป็นฝ่ายชนะ ส่วนอีกฝ่ายเป็นฝ่ายแพ้ เช่น วิธีการใช้ความรุนแรง violence fight วิธีการบัญญัติกฎหมาย legislation วิธีการใช้กำลังที่เหนือกว่าบังคับ forcing สอง วิธีแพ้ทั้งคู่ lose lose method เป็นวิธีที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการ หรืออาจได้เพียงบางส่วนเท่านั้น เช่น วิธีการแพ้ทั้งคู่หรือยุติศึก lose lose วิธีการเพิกเฉยไม่ยุ่งเกี่ยว ignorance สาม วิธีชนะทั้งคู่ win win method วิธีการนี้คู่ขัดแย้งสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกัน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการทั้งสองฝ่าย โดยใช้กลยุทธ์ต่างๆ เช่น วิธีการให้อภัย ยกโทษ การคืนดี forgiveness วิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน integrative problem solving อย่างไรก็ตาม ความขัดแย้งถือเป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ ที่จะต้องมีความแตกต่างทางความคิด ความเชื่อ การรับรู้ข้อมูล หรือข้อเท็จจริง ความแตกต่างของเป้าหมายของแต่ละบุคคลในสังคม พฤติกรรมส่วนบุคคล และการปฏิบัติตามหรือแม้กระทั่งการฝ่าฝืนกฎระเบียบต่างๆของสังคม เป็นต้น ความขัดแย้งอาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถบริหารและจัดการเพื่อให้ทุกภาคส่วนอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
ขอบคุณวิดีโอดีๆนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทบทวนกันเยอะๆนะคะ